สวัสดีครับ ผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน หนึ่งห้องสื่อสารของ www.sewana4u.net ดร.อุ๋งยังอยู่ที่บ้านฉางพาเลซ วันนี้เป็นวันที่2ครับ มีกำหนดการอยู่ที่นี่อีก2วันครับ มีการอบรมการขนส่งวัตถุอันตรายทางถนน และหลักสูตรพิเศษแท้งนะครับ2หลักสูตรด้วยกันบคร.ที่ขับรถขนส่งวัตถุอันตราย9ประเภท จะต้องได้รับการอบรมหลักสูตรนี้นะครับ แล้วก็นำ certificate ไปขอสอบเพื่อรับขอไปขอสอบกับสำนักงานขนส่งจังหวัดเพื่อขอใบรับรองนะครับ เป็นบัตร เขาเรียกบัตร ADR นะครับ อยากให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ารับการอบรมสอบผ่านครับ เป็นความสุขใจของคนบรรยาย เป็นความสุขใจของคนเป็นครูครับ ขอบคุณมากนะครับ เราจะเก็บภาพ ในส่วนของการบรรยายมาฝากแฟนคลับนะครับ ขอบคุณครับ
ครับข้อแรกครับเราแบ่งออกนะครับ มาเฉลยข้อสอบกันข้อแรกนะครับเขาถามว่ารถที่ต้องมีหนังสือรับรองการให้ความเห็นชอบ มันแบ่งออกเป็น2กลุ่มถูกไหมครับ กลุ่มที่1คือรถติดตรึงรถที่บรรทุกแท้งเคลื่อนที่ยกเคลื่อนที่ได้และรถแบบเอเตอรี่อันนี้บรรทุก 1,000 ลิตรขึ้นไป แล้วกลุ่มที่2นะครับก็แท้งคอนเทนเนอร์ แท้งที่เคลื่อนที่ได้ และรถกลุ่ม MEGC อันนี้ 3,000 อันนี้คือคำตอบนะครับ ข้อที่2แท้งที่ไร้ความดันสำหรับขนส่งอันตรายประเภท ครับรถน้ำมันถูกต้องครับรถน้ำมันนะครับรถน้ำมัน แท้งแบบไซโลสำหรับขนสินค้าที่เป็นของแข็งไซโลของแข็งเป็นผงหรือไม่เล็กนะครับ อันนี้อันเก่านะครับอันเก่าตั้งแต่การขนส่งแบบเทกองนะครับ ข้อ5ครับแท้งบรรทุกสารอุณหภูมิสูงเช่นยางมะตอยหมายเลข UN เท่าไหร่ครับ3257นะครับยางมะตอย3257เป็นวัตถุอันตรายประเภท9นะครับประเภท9 99 3257นะครับน้ำมันเชื้อเพลิง คือท่านต้องดู ให้ดีครับคำถามมันหยุดแค่ไหน นะ ภายใต้ความดันมันมีสองอย่าง นะครับถ้าคำตอบตรงนี้เขาจะตอบว่ายางมะตอย ถ้าอยากให้ตอบว่าแก๊สเขาจะว่าไรภายใต้ความดันและ สูญญากาศด้วย นะ อันต่อมาครับรหัสแท้ง L หมายถึง ของเหลว S หมายถึง ของแข็ง P หมายถึง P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  ก๊าซ อ้าวผมถาม P ผมถาม P ผมยังไม่ไป G นะครับผมถาม P P คือก๊าซ สภาพ ก๊าซของเหลวสภาพหลอมละลาย ใช่ไหมครับ C คืออะไรครับ C ก๊าซอัดถูกต้องครับ R ครับ ก๊าซเหลวอุณหภูมิต่ำนะครับอันนี้ผมถามในส่วนของ สาร แต่ละประเภท คราวนี้ต่อมาผมถาม G แล้วคราวนี้ G ตัวนี้คือ ครับนะต่ำสุดนะครับถ้าเป็นตัวเลขก็เพิ่มขึ้นตามตัวเลขถูกไหมครับ L C B N สัญลักษณ์ B หมายถึง ช่องอยู่ด้านล่างมีอุปกรณ์ปิด3ตัวเรียงกันนะครับ ถ้าต่อมาครับรถ FL นะครับขนส่งสินค้าอันตรายประเภท ก๊าซไวไฟกับของเหลวไวไฟทั้งที่เป็นความเสี่ยงหลักและความเสี่ยงรองนะครับ รถ AT คือรถนอกเหนือจากรถ FL นะครับ อันต่อมาสวิตช์ไฟหลักตั้งอยู่ที่ หัวเก๋งกับแบตเตอรี่ โซนศูนย์คือโซน ถูกต้องครับนะอยู่บริเวณภายในถังและข้อต่อต่างๆถูกไหมครับ โซนหนึ่งคือโซนอันตรายที่มีโอกาสระเบิดบ้าง แต่เพราะว่า นะครับ50เซนติเมตรนะครับ ส่วนสองคืออันการอาจเกิดระเบิดน้อยมาก ครับ การติดเครื่องหมายสีส้มเพื่อ โอเคนะครับ รถแทงคอนเทนเนอร์ติดป้ายส้มมีตัวเลขด้านใดแทงคอนเทนเนอร์ติดป้ายสีส้มมีตัวเลขด้านไหนครับ ด้านไม่มีด้านท้ายครับด้านข้างสองด้านนะครับ ด้านข้างสองด้าน ถ้า ต่อมาครับข้อ14รถแทงคอนเทนเนอร์ติดป้ายแสดงความอันตรายกี่ด้าน4ด้าน เห็นไหมครับนี่คือที่ประเด็นให้เห็นนะครับว่ารถแทงคอนเทนเนอร์ตัวเลขอยู่ด้านข้างสองด้านแต่ถ้า เป็นฉลากเวลาติด4ด้านนะครับ อดิเรกโอเคไหม รถที่มีช่องบรรทุกหลายช่องติดป้ายสีส้มที่มีตัวเลขด้านใดครับ ด้านข้างสองด้านนะครับ ไม่มีครับ รถที่ขนไปหลายๆประเภทติดป้ายมีสีส้มมีตัวเลขด้านข้างสองด้าน ส่วนถ้าเขาถามว่าฉลากเป็นลายติดด้านข้างสองด้านและเอามาติดด้านหลัง โอเคไหมครับ คือที่อาจารย์ให้ระวังคือเขาถามตัวไหนเขาถามป้ายสีส้มที่ตัวเลข หรือป้ายส้มที่ไม่มีตัวเลขหรือเขาถามในส่วนของป้ายความเป็นอันตรายนะครับให้ดูดีๆตรงนี้ อันต่อมาครับ การตรวจภาพทางเทคนิคแท้งตัวอะไรบ้างเทคนิคแท้งตรวจอะไรบ้าง ครับก็อยู่ในหน้าไหนครับบอกเพื่อนด้วย เป็นการตรวจรถใช่ไหมครับมีบันได มีท่อต่างๆหน้าแปลนท่อสารนี้บรรจุในแท้งนี้ได้หรือไม่ต้องติดสายดินหรือไม่สารที่มีปฏิกิริยาต่อกันต้องแยกออกจากกันโดยมีสารตัวอื่นกั้นกลาง นะครับตรงนี้อยู่หน้าไหนครับบอกเพื่อนด้วยครับ27นะครับ27นะ อันต่อมาครับ เมื่อจ่ายสารออกจากแท้งเสร็จแล้วให้ปิดวาล์วตัวไหนก่อนครับ ตัวในมาตัวนอกและสุดท้ายคือปิดฝาท่อนะครับ ระดับการบรรจุสารในแท้งไม่มากกว่าเท่าไหร่ครับ เอ้ยไม่มากกว่า20สิครับไม่มากกว่า20นะครับไม่มากกว่า20และไม่น้อยกว่า80อย่ากลับกันครับอย่ากลับกัน อันสูงสุดคือ90นะครับ อันสูงสุดคือ90ในกรณีที่สามารถเติมได้ระหว่าง 20-80% นี่คือแทงประเภทไหนครับแทงยังไงครับ อันนี้ไม่ได้ถามแต่ผมจะถามพวกเรา คือเราสามารถเติมระหว่าง 20% ถึง 80% ได้ในกรณีที่ มีเป็นช่องและแต่ละช่องบรรจุได้ไม่เกิน 7,500 นะโอเคนะครับ อันต่อมาการล้างทำแท้งการล้างทำแท้งโดยก๊าซไหนครับ ไนโตรเจน โอเคนะครับ การเติมของเหลวเมื่อป้องกันไฟฟ้าสถิตต้องเติมอย่างไร ครับค่อยๆเติมและเร็วขึ้นและก็ค่อยๆลงอีกครั้งเมื่อถึงเกณฑ์ที่เรา จะจ่ายนะครับ แรงเหวี่ยงที่ศูนย์ พี่สมโพธ แรงเหวี่ยงที่ศูนย์คืออะไรแรงเหวี่ยงที่ศูนย์นะ ขนาดรถเลี้ยวนะครับขนาดรถเลี้ยวและเบรกหรือเร่งนะครับ เบรกหรือเร่งเขาเรียกแรงเฉื่อย ในส่วนของแรงเหวี่ยงศูนย์พวกนี้จะเป็นแรงเหวี่ยงศูนย์คือแรงกระทำนะครับโอเคเนาะ อันนี้คือแบบหัดสุดท้าย คราวนี้เรามาดูข้อสอบกัน
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้นะครับนอกจากที่มีการ บรรยายในห้อง อบรมแล้วนะครับ ยังมีการดูของจริงจากรถ ขนส่งน้ำมันรถเซมิเทรเลอร์นะครับ ที่ทางผู้เข้าอบรมนำมานะครับก็ติดตามในคลิปนะครับวันเดียวกันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ดร.อุ๋งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ